สวัสดีครับผมร้าน BR SKIRT นะครับ วันนี้พามาชม Mazda 2 ครับ คันนี้ปี 15 ถึง 19 นะครับ คันนี้มาแต่งสเกิร์ตรอบคันตัว Drive 68 Plus นะครับผม ชิ้นน่าจะชิ้นใหญ่นะครับ ครอบไฟตัดหมอกเลยนะครับ แต่คันนี้ไม่ใส่ไฟ daylight นะครับ สวยเหมือนกันครับ เท่ๆ คมๆ นะครับผมไม่มีไฟ daylight ก็สวยครับ งานลิขสิทธิ์แท้นะครับ นี่ครับโลโก้นะครับ คันนี้ชุดรอบคัน 4 ชิ้นนะครับ ด้านข้างก็ตัดเส้นแดงนะครับ พร้อมโลโก้ Drive 68 นะครับผม ของแท้ก็งานแนบเนียนนะครับ มีขอบยางกันรอยนะครับ งานแนบเนียนนะครับ ตัว Drive 68 ด้านหลังเป็นท่อคู่นะครับผม นี่ครับเป็นท่อคู่สแตนเลสด้านขวาออกจริงนะครับ ด้านซ้ายเป็นท่อหลอกแล้วก็มีไฟทับทิมสะท้อนแสงให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตัดดำคาดแดงเหมือนกันครับ นี่ก็อีกข้างหนึ่งนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับ Mazda 2 นะครับ หล่อๆ คันนี้นะครับผม อยากดูรถสวยๆ แบบนี้ติดตามได้เรื่อยๆ ทางเพจนะครับ อัปโหลดเรื่อยๆ นะครับผม ตัวนี้ไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ